สวัสดีครับ มาพบกับผม นายละฟล ลิยวงศ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1เลขที่ 39 โรงเรียนพิทยาคม วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบ O-net ปี 62 นะครับ โดยโจทย์ที่ผมนำมาในวันนี้ก็คือ กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ โดยที่โจทย์ที่ผมนำมาวันนี้นะครับ มันมีอยู่ 2 เงื่อนไขนะครับ โดยเงื่อนไขแรกก็คือ x ส่วน4ลบ12 ก็ต่อเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 10 เงื่อนไขที่ 2 นะครับ ลบ x ส่วน4บวก 8 ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า 10 ครับผม และโจทย์ยังกำหนดมาต่อให้อีกว่า ฟังก์ชัน f ลบ11บวกฟังก์ชัน f 20 เท่ากับเท่าใด ก็อย่างแรกนะครับ เราต้องหาว่าฟังก์ชัน f ลบ11กับฟังก์ชัน f 20 นะครับ จะมีค่าเท่าใดนะครับ ถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมา โดยจะเริ่มวิธีการทำนะครับ f ลบ11เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าฟังก์ชัน f ลบ11นั้นตรงกับเงื่อนไขในข้อใดของฟังก์ชันนะครับ ที่กำหนดมาให้ โดยฟังก์ชัน f ลบ11ตรงกับเงื่อนไขที่2ครับ ก็คือ x น้อยกว่า 10 ก็คือลบ11น้อยกว่า 10ครับผม จึงตรงกับเงื่อนไขข้อที่ 2 นะครับ ดังนั้นเราก็เอามาแทนค่าได้ครับ ก็จะเป็นลบ อย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะครับ ตรงบนตรงลบ11นะครับผม ส่วน 4 บวก 8 นะครับ นี้ลบเจอลบเป็นบวกนะครับ ก็จะเท่ากับ 11 ส่วน 4 บวก 8 ทีนี้ครับ มันตัดกันไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็จะหารไปเลยนะครับ โดยผมมีตัวช่วยนะครับ โดย 11 หาร 4 ก็จะได้เท่ากับ 2.75 นะครับผม ก็จะหาผลลัพธ์มาได้ว่า 2.75 บวก 8 ดังนั้น ฟังก์ชัน f ลบ11 จึงมีค่าเท่ากับ 10.75 ทีนี้เราก็มาหาฟังก์ชัน f 20เลยนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูนะครับว่า ฟังก์ชัน f 20 นี่ตรงกับเงื่อนไขข้อไหนนะครับ โดยจากที่ผมเห็นก็คือ 20 ขอโทษนะครับ ในเงื่อนไขที่ 1 ก็คือ x ส่วน4ลบ12 ก็ต่อเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ โดยฟังก์ชัน f 20 นี้มีค่ามากกว่า 10 ครับผม งั้นจึงตรงกับเงื่อนไขข้อที่ 1 นะครับ ดังนั้นเราจะแทนใส่ลงไปในเงื่อนไขข้อที่ 1 เลยนะครับ เงื่อนไขที่ 1 นะครับ ขอโทษครับ จะได้ว่า 20 ส่วน 4 ลบ 12 ก็จะเท่ากับว่า 4 ตัด 24 20 นะครับ 4 1 4 4 5 20 ก็ได้เท่ากับว่า 5 ลบ 12 เท่ากับลบ 7 นะครับ เมื่อเราหาผลลัพธ์ของฟังก์ชัน f ลบ11 แล้วก็ฟังก์ชัน f 20 ได้แล้ว เราจึงจะมาแทนค่านะครับว่าจะเป็นยังไง ฟังก์ชันลบ11บวกกับฟังก์ชัน 20 เท่ากับเท่าใดนะครับ ก็จะได้ว่า 10.7 ขออภัยนะครับ ไม่ใช่0นะครับ เป็น ก็จะได้ว่า 10.75 บวกกับ โดยฟังก์ชัน f 20 นะครับ มีผลลัพธ์ก็คือลบ7ดังนั้นเราต้องเติมวงเล็บก่อน แล้วก็เขียนลบ7เข้าไปทีหลังนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ว่ามันก็จะเป็นว่า 10.75 ลบ7เท่ากับเท่าใดใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็รู้ว่า10ลบ7ได้3นะครับ ก็จะเท่ากับว่า 3.75 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 3.75 นะครับ ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องตัวหนังสือที่อาจจะไม่เป็นที่ระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่จากที่ผมเฉลยมาแล้วนะครับ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ 3.75 นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ